โอ้ยเหี้ย เตะหมาโอ้ยไอ้เป็น โอ้ย
ช่วงนี้กลุ่มเยอะ
โอ้ย เดี๋ยวฟาดหัวแตกเหี้ย ฮึฮึฮึ ฮึอุ้ยแมวโอ้ย
เก็บให้หมดเลย
อย่าหกอย่าอย่า
เก็บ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 
พวกมึงเนี่ย
ไม่ให้เล่นอย่างนี้สิมัน
กูไม่ได้ไปเล็บเลย
เก็บเก็บ
เห็นไหมเนี่ย
เอ้ยยางเย็ดลอยกล้วยยางเย็ดลองทองเดี๋ยวกูทีบกระเด็นเลย
ไปเร็ว
เดี๋ยวสับให้
แค่จับข้าเอง พอแล้ว แม่เหนื่อย
เก็บมุมเนาะ
เอาหวานทิ้งเลย
ระบาด มึงเก็บให้กูเลยปุ้ย มึงเก็บ